อันนี้ทีมช่างลองลูเปส
เออนั่นแหละประมาณนี้
ครั้
เอออย่างนั้นแหละครับ
งแรกนะฮะเดี๋ยวให้แกลอง แกจะค่อนข้างหล่อหล่อ
ไม่เคยเลยเหรอ
hyper นิดนึงหน้าตาแกจะน่ากลัวนิดนึงนะ
โอเค โอเคพอประมาณนี้
อันนี้ขออนุญาตบันทึก
เอาอย่างนี้นะ
วิดีโอนะครับแกขัดครั้งแรกเครื่องลูเปสครั้งแรกนะครับ
แรกๆเราเล่นหนึ่งก่อนนะ นี่เล่นหนึ่งก่อนนะ
จะลองใช้ไม่ยากเป็นระบบ DA
เราแตะก่อนนะแตะปึ๊บก็เปิดเครื่องนะ เราจะดู
ติดต่อทีมขายคาแลกได้เลยนะครับ
เปิดเครื่องได้ ไปจะเครื่องหนึ่งพอ
ยังไม่ต้องเปิดแรงมากครับ
ให้มาถึงนี่เลย ไม่ยากไม่ยากเนาะ แต่ว่าต้องเอียงนิดนึงนะ อย่าให้หัวรอนะ
เอาให้มันตรงๆนะ
เออนั่นแหละให้มันตรงไง โอเคทีนี้ปิดเครื่อง speed ได้เลย ประมาณนี้ประมาณนี้ก่อน ดูรอยดูหัวอย่าให้รอยเออประมาณนี้แหละโอเค นี่แหละลากมา ลากช้าๆนิดนึง
ช้าๆเนี่ย
ช้าๆ
เอาไว้
อย่าไว้เดี๋ยวมันจะช้าๆนิดนึงนะ
ถ้าเร็วรอยมันไม่หายไง ช้าไม่ได้นะช้าเกินก็สีหลุดนะ ต้องพอดี
ไปเขา
<laughs> ต้องกลางๆ <laughs> ช้าก็ไม่ได้เร็วก็ไม่ได้เอาพอดีเดี๋ยวก็ชำนาญ สักขัดสักคันสองคันก็ชำนาญละ3 คัน 4 คัน
ฝึกให้เก่งทั้งสามคนเลยนะคะ
ได้ครับ
ไม่ยาก
อีกหน่อยอุ้มจะชี้นิ้ว
นี่แกจับครั้งแรกเนี่ยแกบอกแกจับเครื่องครั้งแรกแกบอก
คนนี้แค่
ใช่เนี่ยดูมืออาชีพเลยดูลักษณะ
เขาล้างอย่างเดียว
ดูมืออาชีพเลยอึ้งเลย ต่อไปเนี่ยขัดสีอย่างเดียวเลยเก่งเลย
ดูหัวนะสมมตินะเอาไปสอบ
นู่นเนี่ย
ถ้าสมมติเรา
อาจารย์ครับแบบสอนเทรน
เอียงอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้ไม่โดนเห็นป่ะ
ใบจะขาดเร็วรอยไม่หาย
ถ้าเรามากเกินไปตัวนี้ก็ไม่โดน
ให้มัน balance
ก็เอาให้มันดูดีๆนะเอาใหม่จับไปตรงๆเลย
ขนานกับตัวรถ body รถ ใบให้
ให้มันขนาด
มันอยู่บนผิวสีมากที่สุดใช่ด้ามเครื่องกับตัวรถให้มันตาม body ของรถเลย
นะเอียงแล้วเอียงแล้ว
ว่า
แกไปดูน้ำมันมอเตอร์ไซค์ อันนี้คือรอยที่เป็นรอยเห็นเลยนะไฟเนี่ยเห็นรอยเส้นเลยอันนี้ขัดแล้ว
ได้ลองยัง
ดีขึ้นแล้วก็เก็บงานอีก
ดูหัวนะ หัวอย่าให้เอียงอย่างนี้
เก็บงาน รอยวง
นั่นแหละลากได้เลย
ซองถูกฝาแล้ว
ลากช้าๆ
ฝาถูกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเก็บรอยทีนึงแต่ตอนนี้บานเลยรอยเส้น ยังไม่ได้ขัดนะ รอยวง รอยวง อันนี้คือรอเก็บงานละเอียดขัดไปบ้างแล้วเหลือรอยลึกๆเห็นไหมชัดเลย
ถ้าเอียงอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนิดนึงเห็นไหม
แล้วพวกรอยสวยงามที่อยู่กับคอหมาเนี่ย